หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้อยู่กับช่องบ่าวเพ็ชร
สวัสดีครับ
คอสะพานกันเลยนะครับ
แซ่บ
แซ่บสุดเทือ
แซ่บกว่าเทื่อ บ่ได้ออกกล้องโดนไหนลูกพี่ ลืมเลยแซ่บกว่าเทื่อเอ้ามื้อนี้หยังกินหยัง
นี่ อัน ยำข้าวปุ้น
ยำข้าวปุ้น ใส่หยังแหน่
ใส่กุ้ง
กุ้ง
กุ้งตัวใหญ่อีก
ใส่ปลาทู
ปลาทูพร้อม
หลายอย่าง
เอา เผ็ดบ่เนี่ย
บ่เผ็ดปานใดวะ
เอา
บ่เผ็ดดอก
อ่ะ
ลุยลุย
ลุย
แล้วเฮามีอันนี้ของหวานพร้อมเนาะอิหยังก็
ผลไม้
แกมาก่อน
แก้วมังกร
แก้วมังกรเอาไว้กินพร้อม
อืม
ไหน
เป็นได
สุดยอด
เอาแม่เอาหลายๆเลย
มีกุ้ง
กับใบ ผักอีเลิศ
กุ้ง
พี่น้องบอกว่า เห็นว่าภาษากลางนะผักอีเลิศเนี่ย ภาษากลางว่างไหน
เกินว่า
ใบชะพู ผักอีเลิศเด้อครับ ใบชะพู เนาะเป็นอาหารว่างเลยเนาะนี่เนาะโอเค
อืม
เอาน้ำบ่
เป็นได
อืมเอาเนี่ย
น้ำ
เกี่ยว
เผ็ดบ่
หมดขึ้นหลายเลย
ไม่คักแต่หิวน้ำ
อาโถ ลูกพี่ กินเบิดปะนะ
ประมาณ2 กิโลกว่า
ป๊าดโถ เอา ปลาอยู่ใต้
บ้าเพชร คันบ่มีเลือดมันกินบ่ค่อยแซ่บปานใด ต้องแบบเลือดๆ
รอยเลือด
คันแนวมีเลือดแซ่บอยู่ อันนี้นี่ต้อง ให้แม่พลอยกับพี่ไข่มุก มัก ขอบคุณพี่น้องแน่ตอนนี้เฮาสิได้ 30,000 ซับละ
ครับ
30,000 ซับแล้วเฮาสิได้สดเนาะ
ไรสุด
ตอบปัญหาพี่น้อง
ชิมผักอร่อยนะ
ตอบคำถาม พี่น้องอยากถามหยังก็
หนึ่งเนาะ
คอมเมนต์ไว้เนาะ
เหมือนแบบ
โอ้ แม่พลอยมักขนาดนั้นพี่น้อง ฝีมือแม่พลอยเนี่ย
เฮ็ดเองกินเอง
เฮ็ดเองกินเอง
กินเอง
มันเริ่มอืดแล้วนะ มันดูดน้ำ
อืม
กินกับผักพร้อมเด้อผักก็มี
แซ่บ
ผักเข้าไปนำ ปี
อืมเอาโกกมา
กินน้ำเปล่าก่อนก็ได้
น้ำเปล่า บ่กินโค้ก
มาขอน้ำแข็งไหม
บ่สุขภาพ
ขอน้ำแข็งไหม
กินแห้งกินเย็นแห้งเผ็ดเลย
เอามาล้างคอ
ใต้ห่มไม้คือเก่าเด้อพี่น้องวันหยุด
อืม
ใต้ห่มบักม่วง
เอา
โอ้พี่น้องยำข้าวปุ้นเด้อใส่ปลาทูใส่กุ้งสด กุ้งสดลวก
อืม
อาหารว่างเนาะ
อ่านว่า อืม
อย่างนี้ลูกพี่ฮู้บ่นะ
อันนั้นอืม
ขิง
ถึง
กระชาย
ไม่ใช่ป่ะ
<chuckles>
กระบอก อันนี้ต้นยังก่อนพี่น้องถามนะด้านหลังนี่ต้นยังก่อนแม่พ่อยบอกพี่น้องนะ
หืม
ไอ้
สีไหน
นี่ FC เพิ่นถามหา
เออบ่ อันนี้เอื้องไม้นา ซื้อว่าเอื้องไม้นาเด้อค่ะพี่น้อง มันจะมีแบบอัน
เรื่องมัน
แบบอันสีเขียวแล้วก็แบบด่างอีกก็มี
อันนี้แบบ
แม่พลอยจะปลูกทั้งสองแบบ อันนี้แบบใบเขียว
สีแดง ใบเขียวป่ะ
แล้วก็ ใบเขียว
ดอกสีแดง
ดอกสีแดง จะออกดอกตลอดปีเด้อค่ะ
งาม เนาะ เราให้กิน อันนี้คัน มันจะเป็นตาแซ่บอยู่เด้อลูกพี่คันบ่เอางามาโห้ยนะ เป็นหยังเขาคือเอางามาโห้ย
<chuckles>
อืม
หึ
เขาบ่ได้ห้อย
บ่
มันเป็นอยู่แล้ว
อือฮึ งานมาเกิดอยู่บ่
เม็ดมัน
เอางามาโห้ย
อือฮึ
วันหยุด
แต่ลุงก่อนนี่ลูกพี่ก็มากินอยู่ดิ หวานดี
แก้วมังกร มันเป็นพืชเฮานำเข้าจากประเทศใด ผลไม้นำเข้าจากประเทศใดเนี่ย
ที่
ลูกพี่รู้บ่
จำอะไรไม่หรอกลืมละ
พี่น้องรู้บ่
ลูกพี่ว่ามังกรมันอยู่ประเทศใด
หืม
มันน่าสิมาจากประเทศที่มีมังกรมา แม่พลอยว่า
มังกร มังกร อาจจะมาจากจีนก็ได้
บ่ผิดว่าบ่แม่น เพราะพืชแก้วมังกรนี่เป็นคล้ายๆกับ กระบองเพชรน่าสิโซน
จะมาจากทะเลทรายบ่
ต้องออกมาจากโซนทะเลทรายถามพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าพี่ว่ามังกรอาจจะอยู่ประเทศเนี้ย ถ้าไม่จริงอ่ะ
บ่จริงๆมัน อาจสิบ่ชื่อแก้วมังกรก็ได้ อาจสิชื่ออันอื่นแต่คนไทยเห็น
ลูกพี่ถามว่ามังกร
หือ
ลูกพี่ถามว่ามังกร
ภาษาอังกฤษว่าจั่งใดเกาะ
หืม
ลูกพี่รู้บ่นี่
ดราก้อนฟรุต
โอ้ มันก็เป็นมังกรเนาะ
ดราก้อนฟรุตบ่
ฟุตฟลุต
ฟรุตที่แปลว่าผลไม้นี่บ่
เป็นผลไม้
ฟรุต บ่
กินยามร้อนนี่ดีเดะเพิ่นว่ามันเป็นยา
ฟุต
เป็นผลไม้แบบว่าคลายร้อนน่ะแหมแก้ร้อนใน
ฟุต อันนั้นมันเท้า
บ่
ฟู้ดอันนั้นมันอาหาร
ฟรุตจั่งใดซั่นน่ะ
F R U เฮ้ย FRUIT.
สิบ่ ฟรุตบ่ FRUIT ติ ได้ครับ พี่คือเก่งเก่งกว่าบ่าวเพ็ชรเด้อ
โอ้ยลูกพี่เรียนมาเมื่อกี้มือนึง
บ่
ลูกพี่เรียนมาบ่ ผู้ใดสอน
หืม อย่าพลอย
คุณครูไพลินบ่
<laughs>
ครูไพลิน
คุณครูไพลินชื่อเหล่นชื่อพลอย
ไม่สอน
แม่พลอยสอน
เบิดดีๆอ่ะ อืม ลูกพี่ขึ้นป.5 แล้วเด้อพี่น้องป.5 ปีนี้ล่ะ
อืมครับ บ่หาละ ตอนนี้ไอ้หมูอยู่ม.3
ม.3 ลูกพี่ก็เรียนอยู่ในเมืองอยู่บ่
อืม
เป็นโรงเรียนในเมืองอยู่บ่
ม
เป็นโรงเรียนบ้านนอกนะพี่น้อง อำเภอนายูงนี่แหละ
โรงเรียน
มีนักเรียนประมาณ100 กว่าคน
โรงเรียนชุมชน
ครับโรงเรียนประจำหมู่บ้าน
น้อยหนึ่งโรงเรียนนกเปีย
อยู่กับแม่พลอยขึ้นมัธยมก็มาอยู่กับ บ่าวเพ็ชร โทรศัพท์มาอีกแล้ว
ก็สมัยละ
เหลือ คนยาก โอ้ยปวดขาแท้ สมองมัน
เหลืออยู่เด้เนี่ย เหลือไว้ให้เอื้อยบ่
อืม
เอื้อยกินบ่เอื้อย
อืม
เอาน้ำอีกป่ะคะ
น้ำมาอีกนะ
โอ้ย น้ำแข็งติดคอแล้วมึง
ฮ้อน
ฮ้อน เผ็ด เม็ดฮ้อน ถ้าเผ็ดกับฮ้อนร่วมกันมันสิแบบ มันจะแบบรุนแรงมากๆขึ้นเรื่อยๆ
เนาะ
ถ้าเราเผ็ด แล้วเรากินของฮ้อนมันสิแฮ่งเผ็ด
ครับ
แล้วฮ้อนพร้อม
ครับ
นี่แหละของ เผ็ดกับฮ้อนมันอย่าให้มันเข้ากัน
ครับ
อย่าให้มันอยู่ร่วมกัน
นี่ขั้นตอนเราบ่ได้พาพี่น้องเฮ็ดนะครับเด้อนะครับขั้นตอนเฮ็ดให้มันนั่งกินโลด มาให้เอาให้สักแก้วหนึ่ง
พอน้ำแข็งเลยป่ะ
บ่
อ้าโถกินเบิด2 โล กินผักแน่ลูกพี่ กินผักน้ำกัน แม่พ่อจะกินผักใส่
พี่กินเบิดนะ
อืมผักอ่อนๆแซ่บ ผักแพงนี่เดี๋ยวนี้ลูกพี่ แม่พลอยซื้อมาวันหัวหนึ่ง30 บาท ตอนแม่ปลูกขายกับยายน่ะ5
อันใด
บาท
อันใดเนี่ยผักสลัดนะ
สลัดเนี่ย
ปาด มันคนละยามเนาะ บ่แม่นยามปลูก
ภาคนี้แม่พ่อบอกว่า มันอ่ะ มันสิมักหนาหนาว
หน้าหนาวมันสิถูก เป็นหน้าที่เขาปลูกผักหลาย
เขาบอกว่า อันทางนั้นมันบ่ค่อยมักความชื้น
ครับ ฝนตกหลายก็บ่ดีเน่า มา มันสิเหี่ยเด้เอาวางไว้นี่นี่ มันใส่หัวเข่าไว้เนาะ
โอ้ลูกพี่ซินแล้ว ลูกพี่ซินแล้ว นี่
บ้าแซ่บคักแซ่บแน่บ่ลูก
เกลี้ยงเลย พี่น้อง
เที่ยงแซ่
เหลือแต่ผัก
แม่พ่อจะกินผลไม้มัน กินผลไม้กัน อืม
ดาก้อนฟุต
ออกหวานอมเปรี้ยวแซ่บ
ใช่ด้วยพี่น้อง ลมมันพัดเย็นดีอยู่พี่น้องที่เห็นต้นไม้ข้างหลังเลยพี่น้อง ลมพัดดีดีเย็นเนาะใต้ร่มไม้ อากาศแบบบ้านๆแบบบ้านนอกเรา ก็สิพาพี่น้อง นะช่องบ่าวเพ็ชรก็สิพาพี่น้องบ่าวเพ็ชรก็สิเฮ็ดเน้นไปถึงอาหารของคนอีสานนะครับอาหารของ พื้นเมืองนะครับพวก ลาบก้อยซอยแซ่ ต้ม นะครับหมก พวกนี้นะเนาะ ส่วนแม่พลอยก็สิเน้นไปทาง <laughs> ยำพวกนั้นอาหารแบบ นั่นเนี่ย เพราะว่าอาหารพวกนี้บ่าวเพ็ชรเฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องพวกยำพวกนี้เฮ็ดบ่เป็น
ผู้ใด ผู้ใดอยากเบิ่งอัน เมนูแปลกใหม่เบิ่งใน playlist
ครับ เพลิสต์ที่เราเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เมนูต่างๆ
ครับ เมนูหลากหลายมีต้มปลาไหล มีหยังนะ ต้มปลาไหลมี
หลาย
ไอ้แกงน่องงัว อ่อมน่องงัวก็มีหลายอยู่เนาะ
เอาหูทนเปลือกอะ
เอากินไปยังกินน้ำเอา สิได้ลาพี่น้องนี่บัดน่ะ ยิ้มละเบิดละเอานี่ดิเอาบ่น่ะ
เอาแม่อันสุดท้ายกิน
เอาสุดท้าย
กินผลไม้หลายๆค่อยผิวสวย
กินคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งบ่โครงการคนละครึ่งวะ
ปิดสามมา
เฟส 3มันบอกพี่น้องนะคนละครึ่งเฟส3มาแล้ว
คนละครึ่ง
ซึ่งตอนนี้อาจ
ลูกพี่มีสิทธิ์วะมีลูกพี่มีสิทธิ์เฮ็ดคนละครึ่งได้ปะ
จะบ่ทันแล้วล่ะ บ่ได้บ่มีโทรศัพท์
วะต้องอายุเท่าใดขึ้น
คือแต่
18ขึ้นตอนนี้ลูกพี่ยังบ่ฮอด18 พี่ไข่มุกก็บ่ได้
เอาเรื่องมา
เนาะกินเบิดแล้วสิได้ลาพี่น้องนะ มันสิยาวโพด พี่น้องสิ
เอา
มายาวโพดเด้อ
คนละครึ่งนะ
ฮับคนละครึ่ง
ตอนนี้เหลืออยู่บ่
เบิดแล้วล่ะ
เบิดละ
เบิดแล้วฮับ เอา กินน้ำใส่
อีกบ่
ครบน้ำแข็งแล้วเด็กน้อยบ้านนอก
ครบน้ำแข็งหัวใจครบบ่
ครบน้ำกบโป๊ะโป๊ะ ครบน้ำแข็ง คนบ้านนอกเขาเมืองมีอยู่สองอย่าง
ครบก็คือ
ใส่เสื้อแขนยาว จากร้อนจากหนาวก็ใส่แต่เสื้อแขนยาวกับ เวลากินน้ำแข็งโคบน้ำแข็งโป๊ะโป๊ะกินน้ำมันเบิดแล้วนะ เคี่ยวน้ำแข็งกวบกวบกวบเด็กน้อยบ้านนอก
ไปอ่ะ
มาเคี่ยวน้ำแข็งบ่
เขาเอิ้น เอาบอกพี่น้อง
มาให้เครื่องแข็งเผ็ด
เนาะ
เบิดละ อย่าลืม ไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานเพจบ่าวเพ็ชรมาคำใหญ่ TikTok บ่าวเพ็ชร
ขอสะพาน
คอสะพาน คอสะพาน
ครับ
มา สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวเพ็ชรด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่
แซ่บ
แซ่บก็
บกระ
บ่
สุดเทือ
สุเทือ